ตับปั๊บมาพี่น้อง โอ้ยโอ้ยอัดคลิปอยู่นี่พี่น้องไหวมาพี่น้อง หนึ่งก้อยหนึ่งก้อย
มามาพี่น้องมากินกอย
หนึ่งกรอยกระกรอยกรอยมะพร้าวน้อยเดียวหน่อยโพดบาดนี้
กอยเหม็นเหม็นแต่ว่าแซ่บแซ่บ
พาพร้าวซะอีก หนึ่งก้อยพี่น้อง บ่หวาน
โว้ย
แม่นแล้วจานจะขอไปต่างหากเนาะ
ปวดแสบตาเนาะ
มะพร้าวหน่อยโพด แซ่บหมด
ขอโทษไผ ศูนย์เก้าสอง อิหยังวะ
เก้าสอง
สี่สี่ศูนย์เจ็ด เห็นบ่ สี่ห้าหก เห็นบ่
โอ้ห้าห้าหก
บ่มีศูนย์เก้าสอง
เอาพี่น้องหนึ่งก้อย
สี่สี่ศูนย์เจ็ด สี่ห้าหก แมนแมนแมน
นี่สูบ่ได้ยินแล้วสู
ฮะ
แมน
โทรบอกแม่ตุ
กินได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โทรบอกแม่ตุมาถึงก้อย
ดอกจัน
ต้องเผาใส่อีกของมันอันนี้
มะพร้าวสิอีกหน่อยนึงพอดี
ห้าสี่ห้า
พาอยากไว้ขูดไม่อยากแล้วจะพาอยู่
สี่เหลี่ยมโทรออก แมนศูนย์เก้าสองโอ้ยสี่สี่ศูนย์เจ็ดแมนอยู่บ่เต็ง สี่ห้าหก เนี่ยเบอร์ใหม่ อืมศูนย์เก้าสอง สี่สี่ศูนย์เจ็ดสี่ห้าหก
หวาน
หืม
หวานโพด
หวานโพด นี่ประหวานพ่อแม่อืม
หลับบ่เนาะ
เราก็สั่งเลยบ่อยาก
มันปากแม่เนาะ
คนต่างเมียเฮาเด้ เมียเฮาอยู่ที่ภาษา
น่ะว่าอีกละ
พ่อๆกันเออกับน้อง
เมียเฮาอยู่ที่ภาษาอยู่ว่า
อืม
ไผสิมาตายอยู่เฮือนมันก็ตายอยู่ที่ภาษาเบิดเลย
ไปไม่ใช่อะไรนี่ บ่สิเอาพืช
จงแพ้
ตัวมากินหนึ่งก้อยตัว บอกอีตัวมากินหนึ่งก้อยเนี่ย
มาตอนหนึ่ง
บอกอีตัวมากินหนึ่งก้อย เออไม่แพงแล้ววะ ไม่แพงรอสิมาก็บ่มาโอมาแล้วพ่อกูตายแล้วละวะพ่อกับแม่กูตายแล้วละวะ
บอกบอกโอ้เขามาหาแน่
บอกโอ้ขึ้นมาไม่แตนแน่
เออ
บอกเป็นไก่มันมีรถ มันได้เสียค่ารถไป
มาสั่งกันเด้อซื้อซื้อมันไปซื้อไอ้ปอนเด้อคุณอาปอน ซื้อไปซื้อไอ้ปอนเด้อนี่เด้อ
มีแพงมาบ่จงได้แล้วว่าแม่กูก็ตายแล้วแล้วว่า
หกร้อยสิบสี่บาทนี่สั่งให้บาทนี่
มาหับแน่แล้วว่า
มาหับกูได้ติล่ะ กูยังบ่ฮอด
แค่นี้ละ โอ้ยเนาะ
เอาถ้วยมาแบ่งไว้มันเลย
บ่บ่ ฮัลโหล อยู่อยู่เป็นหยัง
อ้าวกินสิเดี๋ยวตักเลยนี่
ไหนเนาะไปเนาะ
ไว้แล้วก็ตักนี่
ว่าอยู่อยู่ไปทางไหนเนาะ
อืมเอาไปถ่าย
ไปใส่ดอก
มะพร้าวหน่อยเนาะ
หือ มันบักหลาย ฮะ หน่อยมันบักหลาย นี่ยังบ่หลาย บักผัก หลายแล้วในส่วนมัน
ก่อนมันเน่าเนาะ
ฮะ
ไว้เละนี่นะ
อันเพิ่นแกงปลาใส่อันอิหยังปลาอีพรเพิ่นอิหยังก่อน
ยับไปไปไป ไอ้โฮม
ปลาอีหุ่ม
ไป
เออปลาอีหุ่ม
แกงปลาจะไปถอนมั้ง
เร็ว
เพิ่นไปเกี่ยวใส่ดอก
เบอร์ไผนี่เบอร์โทรศัพท์ไผนี่ เอาไว้นี่เบิ้ง
อุ้ยจกจะพากันไปใส่เลาะใส่แล้วบ่ฮู้
เอาไว้นี่เบิ้ง เอาไปนี่เบิ้งเบอร์ไผนี่ เบอร์ผู้ใดเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาเอามานี่เบิ้งสิใส่รหัส
จ้าจ้า โอ้ยมาพอดี อ่ะคุยโทรศัพท์ได้นี่ข้าวหนึง
เออ
พอดี
นี่เลย
พอดีแม่
รู้ ได้ละ
ว่างแล้วบ่จัก อืมว่างอ่ะ
อ่า มีกัน
โทรศัพท์แม่นี่ล่ะเฮ็ดหยัง แต่ข้าวเรื่องคือเนื้อเต็ง
นี่ยังเลย
โทรศัพท์ผู้ใดเอามาให้เบิ่งแหน่นี่สิใส่รหัสโอ้ย
เอา
รหัสอีหยัง
นี่ยังอยู่ถ้วยแก้เที่ยว
แมวมันหมดแล้วไง
เอ้า
คือบ่เอาถึง
เบอร์จะบอก
คนจะมากินนะ
เอาทีมแน่เลย
ตองเท่ ให้มันไม่กิน
พ่อเต้นไม้แก้วแก้เลย
แม่หนักเขาหูอยู่
แม่นแล้วจะหู อันนี้ก็ได้หู
เนาะ
ตัวหมูก็ช่วยไป
แม่เนาะ
ไอ้ไกลแล้วกิน
หู หูกินไปเยอะ ไอ้ไก่แล้วมันเล่มดี
เอาไปแล้วมันมาเรื่อง
อืม
กระดูกหัวดูหมูมันเยี่ยมไป
หนุ่มเนาะ
อืม
หนุ่มดีว่ะ
มันหูดีเป็น บ่เล่มมันมาถามก่อน คือสงสารก่อน
อีหยัง
เนาะ เอาแกล้งแหละแมวมันลุย ไม่ว่าก็คือถึง ก็ถึงมากินกู
อิ่มเว้ย
โอ้ยแม่มันลุยมันลุยกินแต่ปลาแม่มันกินผักหรอก
อิ่ม
แล้วละ
เอาแม่นล่ะแมวมากินผัก
นะเอ๊ะ
หัวแมวกินผัก
มีก้อยใจ
ปัญหาว่าแมวกินผัก
แมวมากินผักมันกินแต่ปลาเออ
ก้อยใจ
ไปน้ำเพิ่นอยู่บ่นี่
บ่ บ่ละ เกือบว่าอยู่อันนี้เว้ย
ไปมันหรอกก็มี แต่รถเขื่อนมันยังไป มันมวนไปกับเจ้า
มีแต่ก็ไป
โอ้
จังข่อยก็แล้วบ่ม่วนอยู่แต่แป๊มข่อยข่อยแต่ข่อยม่วนบัดนี้
มวน
เออข่อยสิกินร้านค่ะร้านข่อยก็สบาย
แต่ว่าเจ้าบ่ไปข่อยข่อยให้มวนแม่นบ่
เอ้ยไม่ม่วนแล้ว
มีผู้กินข่อยหลายคน
เออ
บ่เปลือง
บ่เปลืองจ้อย
อีหลอกไปไหน
พันในลูกเนาะ
โอ้
ไม่เปลืองจ้อยอะ
เอาโทรศัพท์มาให้โทรหามันตอนกินมากินเมือง ลูกกินลูกอยากได้ละมั้ง มันคืนมาว่าอยากนอนกินเบียร์เราเบียร์เตียง
เป็นไร เป็นไรแพ้เต็งหนึ่ง มาทานบ่ อีข่อยแพ้เต็งหนึ่ง
เอาแล้วแล้ว โอเคสั่งแล้วหกร้อยสิบสี่บาท
ไปหันละ
ใครสิจ่ายก็จ่ายเด้อผมบ่มีเงิน
ว่ายผมบ่จ่ายเด้อ
ไผสั่ง
ไม่สั่งเนาะ
เอาโทรศัพท์มาให้เนี่ยโอ้ยทั้งนั้น
ใส่สั่งกับผู้ใดก็จ่ายเงินสิมาเว้าจังได๋จังไดขอเป็นคนจ่าย มันสิยากน้ำน้ำหนักผู้ซื้อผู้ซื้อผู้ลำเด้บาดนี้
บ่ไปเลย บ่เอ้ยซื้อดิ
ดี
ไปเลย
หลายคนอยู่หารกันเอา
ทานกันเอาโอ้โหบ่ม่วนกันบ่
ยังไงเห็นร้อยกว่าบาท
กูไปกูแล้วอยู่หันเนี่ยกูมาพี่ล่ะ
ไว้ได้เจ้าเราต้องการ
นี่นะพวกแม่ปัวใหญ่ลงใจหลายกู
เบ้อ
มาหอนมืออื่นหอนมืออื่นเด้อนะจอ
เออเธอไปใส่วะ
โอ้มื้อก็สิไปพี่ไอ้ไปบุญแล้วมื้ออื่น
เนาะ
สิไปบิ๊กซีมื้ออื่น
ว่าไปซื้อแป้งบิ๊กซี่ใส่ดีกว่าวะ
ไปเที่ยวบิ๊กซีมื้ออื่น ได้พี่น้องคลิปแค่นี้แหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์เมื่อเหลือแต่ห้อย ห้อยสั่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้าหนึ่งกอยหนึ่งกอยพี่น้อง